ภูมิธรรมแจงเหตุผลพิศาลลาออกไม่อยากทำพรรคเดือดร้อนหลังถูกเชื่อมโยงสร้างความขัดแย้งนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะกล่าวถึงกรณีที่พลเอกพิศาลวัฒนวงศ์คีรีสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยยื่นหนังสือลาออกว่ามีตัวแทนมายื่นหนังสือเอกสารตั้งแต่เมื่อวานนี้ซึ่งมีผลโดยทันทีโดยไม่ได้มีการติดต่อแกนนำพรรคคนใดมาก่อนตนได้นำหนังสือมาด้วยเพื่อยื่นให้กับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก่อนที่นายภูมิธรรมจะหยิบหนังสือลาออกขึ้นมาโชว์และอ่านหนังสือลาออกให้สื่อมวลชนได้ทราบถึงเหตุผลที่พลเอกพิศาลระบุค่ะโดยให้เหตุผลค่ะว่านายภูมิธรรมระบุว่าเมื่อพลเอกพิศาลลาออกก็จะมีการเลื่อนสสบัญชีรายชื่อลำดับถัดไปขึ้นมาคือนายขจิตชัยนิคมส่วนสาเหตุที่พลเอกพิศาลลาออกเพราะคนในสังคมกดดันไม่ได้ใช่หรือไม่นายภูมิธรรมระบุค่ะว่าไม่สามารถตอบแทนได้ขอให้พลเอกพิศาลมาก่อนแล้วค่อยถามเพราะเขียนไว้ในหนังสือว่าจะกลับมาเมื่อทุเลาแต่ไม่ได้บอกเวลาผู้สื่อข่าวถามย้ำค่ะว่าเหตุผลที่พลเอกพิศาลลาออกเป็นเพราะสังคมกดดันหรือว่าพรรคขอให้ออกนายภูมิธรรมระบุว่าไม่ทราบเพราะเป็นสิ่งที่ท่านตัดสินใจเพื่อชี้แจงต่อสังคมแบบนี้ส่วนเราได้ทำหน้าที่ของเราแล้วซึ่งตนก็ได้สั่งการให้ผบ.ตร.ก่อนหน้านี้แล้วจะมาบอกว่าตนไม่ทำอะไรแล้วฟ้องมาตรา157นั้นขอชี้แจงว่าได้ดำเนินการไปทุกอย่างแล้วเป็นไปตามที่เจ้าตัวได้ชี้แจง ต่อกันที่นายกรับมอบสิ่งของบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกว่า9ล้านบาทนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานรับมอบสิ่งของบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะโดยรับมอบสิ่งของบริจาคจากหอการค้าไทยและจีนนำโดยนายณรงค์ศักดิ์ประธานกรรมการหอการค้าไทยจีนมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย5ล้านบาทบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดโดยนางสาวพรธิราเชี่ยวเชิงงานมอบเงินช่วยเหลือ1ล้านบาทมูลนิธิมิตรภาพไทยและจีนค่ะมอบสิ่งของมูลค่ารวม2ล้านบาทตัวแทนบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนมอบที่นอนมูลค่ารวม 1.3 ล้านบาทและตัวแทนบริษัทน้ำปลาพิชัยจำกัดสำนักงานใหญ่มอบผลิตภัณฑ์น้ำปลาหอยนางรมมูลค่า 400,000 บาทและก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะได้เดินจากตึกไทยคู่ฟ้ามายังตึกบัญชาการหนึ่งเพื่อเป็นประธานในการประชุมโดยผู้สื่อข่าวได้สอบถามถึงกรณีพลเอกพิศาลวัฒนวงศ์คีรีสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยที่ถูกออกหมายจับในคดีตากใบว่าในส่วนของพรรคค่ะจะมีการดำเนินการอย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าต้องรอให้มีการประชุมพรรคเพื่อไทยในช่วงเย็นวันนี้ส่วนพลเอกพิศาลได้ยื่นหนังสือลาออกแล้วนายกรัฐมนตรีค่ะกล่าวว่าอ้าวเพิ่งทราบค่ะ แพทยสภาเดินหน้าเอาผิดบอสหมอเอกเพิ่มอีกข้อหาพรบวิชาชีพแพทย์ปมแอบอ้างเป็นหมอ วันนี้ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนายกองตรีดร.ธนกิจจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีสาธารณสุขค่ะพร้อมด้วยแพทยสภาเดินทางเข้าแจ้งความเอาผิดดร.ธานนท์หรือว่าบอสหมอเอกที่แอบอ้างเป็นหมอในฐานความผิดตามพรบวิชาชีพเวชกรรม 2525 ฐานประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตและเรื่องสถานที่ที่ใช้ในการตรวจรักษาก็จะต้องดำเนินการในส่วนของพรบสถานพยาบาล 2541 ฐานประกอบกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาตนายกองตรีดร.ธนกิจค่ะกล่าวว่าสืบเนื่องจากที่ทางบอสหมอเอกได้มีการแสดงตนเป็นหมอและมีการเผยแพร่ภาพและคลิปผ่านสื่อโซเชียลที่มีการตรวจผู้ป่วยทำให้เกิดความสับสนและทำให้เกิดความไม่สบายใจในสังคมทั้งนี้ค่ะได้มีการสอบถามไปยังแพทยสภาโดยแพทยสภาได้ยืนยันแล้วว่าบอสหมอเอกไม่ได้มีชื่ออยู่ในระบบของการเป็นนายแพทย์หากไม่ปรากฏชื่ออยู่ในแพทยสภาก็นับว่าเป็นหมอเถื่อนและเท่าที่ทราบตัวบอสหมอเอกได้เรียนจบเทคนิคการแพทย์แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมาประกอบวิชาชีพเกี่ยวกับเวชกรรมหรือรักษาคนไข้ได้แบบหมอส่วนเรื่องของใบประกอบวิชาชีพเทคนิคการแพทย์ของบอสหมอเอกค่ะซึ่งเป็นสาขาที่เรียนจบมานั้นคาดว่าปัจจุบันน่าจะหมดอายุไปแล้วโดยจะต้องตรวจสอบกับทางสภาเทคนิคการแพทย์อีกครั้งค่ะ ปิดท้ายกันที่ตำรวจสอบสวนกลางร่อนเอกสารแถลงความคืบหน้าคดีดิไอคอนเผยตัวเลขผู้เสียหายทะลุ 1,000 คนผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าคดีที่ผู้เสียหายเดินทางแจ้งความเอาผิดบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปว่าวันที่ 14 ตุลาคมค่ะกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบคดีดังกล่าวได้เผยแพร่เอกสารประชาสัมพันธ์ความคืบหน้าของคดีตั้งแต่วันที่ 10-13 ตุลาคมที่ผ่านมาทางพนักงานสอบสวนบก.ปคบ.ได้ทำการสอบปากคำผู้เสียหายเสร็จสิ้นแล้วจำนวน 635 รายโดยเอกสารดังกล่าวค่ะยังได้ชี้แจงจำนวนยอดตัวเลขผู้เสียหายและความเสียหายรวมที่คลาดเคลื่อนไปจากข้อมูลที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้จึงมีการแก้ไขตัวเลขสำหรับยอดผู้เสียหายในคดีดังกล่าวที่เข้าแจ้งความกับทางพนักงานสอบสวนปคบ.แบบเรียลไทม์นั้นขณะนี้จำนวนผู้เสียหาย 5 วันค่ะอยู่ที่ 1,067 คนมูลค่าความเสียหายรวม 378.2 ล้านบาทค่ะ